สวัสดีครับ อยู่กับ CAR Magazine Thailand นะครับ คาด Suzuki เตรียมส่ง Swift Cross ลุยตลาดในกลุ่ม Crossover ขนาดเล็ก จากกระแสความนิยมในรถ Crossover ที่เพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ จนทำให้ผู้ผลิตรถยนต์หลากหลายแบรนด์ หันมาให้ความสนใจและพัฒนารถในโมเดลใหม่ๆ ออกมารองรับความต้องการของตลาดกลุ่ม Cross นะครับ ล่าสุดมีกระแสข่าวเกี่ยวกับโมเดลที่มีชื่อว่า Suzuki Swift Cross โดยสื่อชื่อดังจากประเทศญี่ปุ่นอย่าง Best Car Web มีการรายงานว่า Suzuki กำลังพัฒนาวางแผนเกี่ยวกับ Swift รุ่นต่อไป ที่อาจจะเพิ่มความหลากหลายด้วยสไตล์ยกสูงแบบ Crossover เหมือนที่ Toyota พัฒนา Toyota Yaris Cross ขึ้นมานั่นเองนะครับ ทั้งนี้นะครับ จากรายงานจากสื่อต่างประเทศระบุว่าเจ้า Suzuki Swift รุ่นใหม่ มีคิวจะเปิดตัวปีนี้หรือภายในปี สองพันยี่สิบสอง โดยจะยังคงสร้างขึ้นบนแพลตฟอร์มเดิมนะครับ แต่จะได้รับการปรับปรุงด้านสมรรถนะและดีไซน์ใหม่ทั้งหมด เพื่อให้สอดรับกับยุคสมัยที่เปลี่ยนแปลงไปนั่นเองนะครับ นอกจากนี้นะครับยังมีรายงานว่าแพลตฟอร์มและระบบส่งกำลังดังกล่าวนะครับ จะมีงานการนำไปพัฒนาต่อยอด เพื่อสร้างเป็น crossover รุ่นใหม่ขึ้นมา โดยตามรายงานเนี่ยมีการระบุว่า Suzuki Swift Cross จะได้รับการอัปเกรดช่วงล่างใหม่หมด ที่ยกสูงขึ้น และชุดตกแต่งภายนอกใหม่ พร้อมที่จะลุยไปได้ทุกที่ หรืออาจจะเป็นไปได้นะครับที่ Suzuki Swift Cross จะใช้แพลตฟอร์มกับขุมพลังไฮบริดเนี่ยแบบเดียวกับ Toyota Yaris Cross ที่ขายในประเทศญี่ปุ่น เพราะทั้งสองแบรนด์นะครับต่างก็แชร์แพลตฟอร์มร่วมกันและพัฒนารถร่วมกันมาสักพักใหญ่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Suzuki Swift ที่เป็นฝาแฝดของ Toyota Corolla Sport Tourer รวมไปถึง Suzuki Aircross ที่เป็นร่างแฝดของ Toyota อาร์ เอ วี โฟร์ นั่นเองนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ต้องบอกท่านผู้ชมไว้ตรงนี้นะครับว่ายังไม่มีการยืนยันใดๆทั้งสิ้นออกมาจากทางฝั่ง Suzuki เกี่ยวกับข้อมูลที่ได้รายงานไปนะครับ เป็นเพียงการคาดเดาจากสื่อต่างประเทศ และทาง CAR Magazine Thailand ของเรานำมารายงานให้ท่านผู้ชมต่อนะครับ ส่วนจะเป็นจริงหรือไม่นะครับ ต้องคอยติดตามข่าวสารการอัปเดตต่างๆ ซึ่งหากมีความเคลื่อนไหวเนี่ย เราจะนำมารายงานให้แฟนๆทราบโดยทันทีนะครับ สำหรับแฟนๆ Suzuki Swift แล้วอาจจะต่อยอดกลายเป็น Swift Cross ดังที่ผมได้กล่าวมานะครับ ฝากกด Subscribe ช่อง Car Magazine Thailand ของเรา และฝากเข้าไปอ่านบทความต่างๆได้ที่เว็บไซต์ car magazine thailand dot com ด้วยนะครับ ในวันนี้ต้องจากลากันไปก่อน สวัสดีครับ